กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเองออย MIRACLE กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เราจะตามชื่อคลิปเลยนะครับ มารีวิว Hellfire Flame UR นะครับผมเกม One Punch Man The Strongest จากจีนนะฮะสำหรับใครที่อยากจะโหลดก็ หา ดาวน์โหลดกันได้ มีวิธีสอนสมัครก็อยู่ในพิมพ์หาใน YouTube เลยนะครับผมมีหลายช่องทำอยู่นะฮะ นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมอัดคลิปตอนสุ่มไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1เลยแต่ว่า <sighs> มันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมก็เลย ไม่ได้ลงนะครับ ซึ่งก็นี่แหละครับผมสุ่มไปทั้งหมด150ใบนะครับ ก็ถือว่าไม่การันตีนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับส่วนตัวละครใหม่เดือนหน้าก็ยังไม่น่าจะได้สุ่มนะเพราะว่าตั๋วเนี่ยไม่น่าพอนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Hellfire Flame ตัวนี้ที่ผม จริงๆผมก็ไม่ได้ปั้นเยอะหรอกนะครับที่ผมสุ่มมานะฮะแต่ว่าพลังค่อนข้างที่จะดีดนะครับเพราะว่าพลังไปที่1,200,000แล้วนะครับแต่ดาวม่วงเนี่ยทำไปแค่ดาวเดียวนะครับผม ก็ เดี๋ยวปั้นเรื่อยๆนะครับ ต้องปั้นอะตอมิกให้5ดาว ก่อนนะครับ <coughs> อาวุธเนี่ยอยู่ที่2ดาวนะครับผมส่วนตาปีศาจเนี่ยอยู่ที่4ดาวนะครับเพราะว่า อันนี้ก็จำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะจริงๆมันก็ยังไม่มีเยอะด้วยไง ใช่ส่วนอาวุธก็ใส่เป็น damage นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 250,000 นะครับเลือดอยู่ที่ 1,100,000 นะครับถ้าเทียบกับอะตอมิกที่ ปั้น damage ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยตอนแรกผมว่าผมจะย้ายของ UR เนี่ยไปให้ Hellfire Flame ซะหน่อยนะครับแต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเรื่อง อาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธของเขา เดี๋ยวเรามาดูที่5ดาวนี่ก่อนเลยนะ passive 2นะครับก็จะเป็น 80% นะครับ นะ เพิ่มมา 80% ก็เยอะเยอะกว่าเดิมจาก 60 ขึ้น 80 คือเยอะมากนะครับ แล้วก็ เรื่อง ulti เดี๋ยว อาวุธ3ดาวนะครับอาวุธ3ดาวตัวนี้ damage อยู่ที่ 1,200 นะครับแล้วก็ลด critical ลด heal ใช่ไหมเอ้ยลด critical ดิอันนี้ลด critical อย่างเดียว 60% ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> แล้วก็ damage ไฟอยู่ที่ 400% นะครับซึ่งผมแนะนำนะใครที่ ชอบนะครับก็ปั้นเลยตัวนี้ผมบอกเลยว่าควรมีติดทีมนะครับ ทั้งเท่ทั้งโหดเนี่ยถ้าใครได้ลองเล่นจริงๆแล้วคือคุณจะรู้ว่า damage มันแรงจริงๆนะครับ เพราะว่า ulti damage มันอยู่ที่ 900% นะครับ คือแค่ละ 900% เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ passive 5ดาวกันนะครับ passive 5ดาวนี้เพิ่มเป็น 70 นะครับก็น่าจะเป็นตัวลบ damage ลด heal ป่ะอันนี้จะเป็น 70% ก็ตึง ตึงเอาเรื่อง นะฮะ ก็ 5 ดาวม่วงก็น่าจะอยู่ที่ 80% เหมือนกันนะครับ ก็เยอะสัตว์เลยแหละ นะฮะหลบ damage จริงๆมันไม่ได้มีขึ้นให้เห็นแบบ โซนิกนะว่าใต้ตีนมันจะเป็นรูปแบบว่า หมุนๆสีขาวๆอ่ะมันไม่มีขึ้นให้ดูนะครับ แต่ว่า มันจะหลบ damage แบบให้เห็นจะๆเลยตอนที่มันโดนตีนะครับ หรือเพื่อนในทีมโดนตีอย่างเงี้ย ก็มีหลบให้อยู่นะครับ อีกอย่างนึงที่ผมยังไม่ได้เห็นของมันก็คือการลบ stun นะครับ การลบ stun เนี่ยผมยังไม่เห็นของมันแบบจะๆเลยว่ามัน stun อะไรยังไงนะครับ ลบยังไงนะฮะ ก็ยังไม่เห็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่ damage กันดีกว่านะครับ เล่นคู่อะตอมิกคือโกงมากครับ ตัวนี้จริงๆมันก็เล่นโกงทุกตัวแหละ ถ้าเล่นคู่อะตอมิกอะ เรามาดูที่ damage ของมัน pure ๆดีกว่านะครับ ulti ของมัน pure ๆปึ๊บ โบ๊ะโบ๊ะ8 ล้านนะครับ ไล่โจมตีไปก่อน เดี๋ยวดูระเบิดไฟมันอยู่ที่ 840,000 3 ครั้งนะครับ 840,000 โคตรแรงอะ่ะ ตีแป๊บเดียวคือแบบพุ่งแบบ damage พุ่งมาก แต่พอเล่นคู่กับอะตอมิกคือ มันคูณ2เลย <coughs> ตัวละครหน้ามันเป็นคอนี่ ต้องพิจารณาแล้วนะ ตั๋วไม่พอเนี่ย <laughs> ต้องรอ return หรือเปล่าแบบนี้ ตี รอบแรก 5 ล้าน 12 ล้านครับ ไล่โจมตีก็แรง จากการระเบิด damage รอบแรก เปิด damage 840,000 มันก็ จะพูดตามตรงมันโกงมากนะครับ ตัวนี้เรื่อง damage Hellfire Flame แดกขาดจริงๆนะครับ เฮ้ย ผมลืมปิดแอนิเมชันให้ทุกคนเห็น FA แบบจะว่ามันสวยแค่ไหน ใช่ไหม เอา ใจเย็นขอปิดแอนิเมชันอะไรให้เรียบร้อยก่อน นะฮะ โอเค ตัวหน้าน่าจะเป็นตัวคอสายฮีโร่แล้วมั้งเนี่ย ว่ามันก็มาเยอะแล้วนะ อ่ะ ที่ ulti ของมันครับ ulti โบะ เบะเบะ ไล่ตีโบะ เบะเบะ ระเบิด โคตรชอบเลย <laughs> จริงๆผมเป็นคนชอบสายสถานะแบบ ไฟกับพิษมากนะครับ กัดกร่อน แต่ว่ามันตัวประมาณเนี้ยมันบางตัวมันเก่งแค่เบต้าของมันครับ คือเจ้าที่ผมหมายถึงก็คือมันฮะคนไทยปะเนี่ย นะครับ ก็คือ มันเก่งแค่เฉพาะเบต้าในช่วงของมันนะครับ พอมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ย มันก็จะตกเบต้าไวนะครับ แต่พอ จริงๆเกมควรทำแบบว่าตัวเสริมเบต้าของมัน เช่นแบบว่า passive ทำให้กัดกร่อนแรงขึ้น ทำให้ อะไรอย่างเงี้ยให้มันแรงขึ้นเนี่ย มันน่าสนใจมากนะครับ สำหรับสายสถานะนะ ถ้าสมมุติว่าทำแบบตัวที่มัน buff สายสถานะมันจริงๆเนี่ยมันจะโกงมากนะครับสำหรับ พวกตัวสายสถานะอะนะ เรามาลองดูตีบอท ชงเชงชงเชงไปก่อน ปึ๊บ ลืม โทนิก ทำไมผมยังไม่เปลี่ยนไปใช้ อันนี้ใช่ไหมเพราะว่ามัน buff ตัวเดียวไง แต่อันนี้ผม buff 2ตัว ปึ๊บ damage เป๊ะเป๊ะอันนี้บอท ตัวยืมโห คือมัน จริงๆ ถ้ามันจะโกงกว่านี้คือต้องติดไฟ 100% นะ คือโกงเลยตัวเนี้ย ถ้าติดไฟ 100% คือโกงเลย แต่ว่ามันติดแค่ 50 ก็ perfect แล้วล่ะนะครับ มันก็ไม่ได้ดูแย่นะฮะ ก็ติดตามนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับ Hellfire Flame UR นะครับ ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยก็อย่าลืมจัดกันมาอยู่ในที่ครอบครองนะครับ จริงๆ หลังๆมาเนี่ยตัวละครมันเริ่มเก่งเยอะมากเลยครับ UR เนี่ย มันไม่เหมือนแบบว่า ไม่เหมือน ปู่บอมที่เรามีซุยริวแล้วเราข้ามได้ แต่อันนี้มัน นะฮะมันข้ามไม่ได้จริงๆนะครับ หลายตัวเลย นะแต่ตัวนี้เข้าได้นะครับ เกียววิน ถ้าเรามีโซนิกแล้วข้ามได้นะ ตัวนี้ ปิดชุบ เราเปลี่ยนเบต้าปิดชุบ ก็โกง อะตอมิกก็โกง ถ้าเทียบกันอะตอมิกน่าจะเป็นตัวละครแปะสถานะดีที่สุดในบรรดา2ตัวนี้แล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันแปะ6ตัวเลยนะครับ เล่นคู่โบลอสคือตึง เอาง่ายๆ เซิร์ฟไทยครับ ยิ่งเนี่ย ใครแบบว่าสายเติมนี่คือจัดหนักจัดเต็มกับอะตอมิกคือโกงมากครับ เบต้าคือยิงชุดเดียวตายหาหมดอะ <laughs> นะฮะ คิดยังไงกับ Hellfire Flame ก็คอมเมนต์กันดูนะครับสำหรับ ความโกงระดับประการระดับนี้เนี่ย ผมให้ตัวละครตัวนี้เต็ม 10 ผมให้ 8 เลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้มันมีข้อด้อยอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า ทำให้มันยังไม่ได้ perfect ขนาดนั้นก็คือ เรื่องของมันเป็นสายอาวุธนะครับ ใช่ เพราะว่าสายอาวุธเนี่ยมันมาก็ไม่น้อยเลยนะครับ สายเทคนิคเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าสถานะไฟของเขามันไม่ได้ติด 100% นะครับ มันก็เลย ไม่ได้เด่นที่สถานะเผาไหม้ของเขา แต่ว่าเด่นในสถานะอย่างอื่นแทน เช่น damage กับ การปิด อัตรา critical ปิด heal แล้วก็มีหลบหลีกทำให้ตัวละครตัวนี้มันดูเก่งนั่นเองนะครับผม ใครที่คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเลยนะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าตัวละครตัวนี้ 8 เต็ม 10 เนี่ย ก็เหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในทีมเราอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่ ปั้น สุดๆเนี่ยก็คือโกงเลยนะครับ แนะนำว่าตัวละครตัวนี้มีอาวุธของเขาจะดีมากนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม 10 นาทีพอดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม